ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจ กล่าวคำนอบน้อมสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ด้วยการสวดมนต์ทำวัตรเช้า โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
โย โสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโต ปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุกขตาปันนาการภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมะเส น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนมยังพุทธาภิทุติงกโรมะเส
โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรหมกัง สัสสมณพรหมณิงปะชังสเทวมนุสังสยังอภิญญาสชิกตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมาเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สัทธังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพระมจริยังปกาเสสิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ตามหังภควันตังศิรสานามามิ
อันธมยังธัมมาภิทุติงกโรมะเส
โย โสสวาคาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามามิ
อันธมยังสังฆาภิทุติงกโรมะเส
โย โส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ
อันธมยังรัตนตยปนามคาทายโยเจวะ สังเวคะปริกิตนาปาทัญจะพนามเส
พุทโธสุสุโธกรุณามหานโว โยจันตสุทาภรยานโลจโน โลกัสสะปาภูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทธุโน โยมะคะปากามตะเพทะพินนโก โลกุตโรโยจัตถาททีปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิทัสสันโตสุขตานุโพธโก โลลาปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตปิปูชนายกัง วัตถุตยังวันทยตาปิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสะภุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปะภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามีสุขตปเวทิโต มายันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโค ยามปิชังนลปฏิตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยาทิทัง รูปูปาทานขันโท เวทนูปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารุปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะ ทารมาโนโสภควา เอวังพหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมยัง โอตินามหชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเคหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุโคตินาทุกขปเรตา อาเปวนามิมัสสะเกวลสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยธาติ จิราปรินิพุตัมปิตังภควันตังสรณังคตา ธัมมัญจะสังฆัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลัง มานาสิกโรมะอนุปติปัชฌามา สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลัสสะทุกขคันทัสสะ อันตกิริยายะ สังวัตตุ
อันธมยังปฏิทานคาทายโยพนามเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทุเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัพพานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราชปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัทายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุณยามา ธัมเมอริยปเวทิเต